GIFF News.
สวัสดีค่ะ ดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่รายการ GIFF News ค่ะ ประเด็นสุขภาพวันนี้นะคะ ที่ดิฉันนำมาฝากค่ะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักค่ะ ลดเท่าไหร่ก็ยังอ้วนอยู่ดีค่ะ ต้องฟังทางนี้เลยนะคะ ลดน้ำหนักไม่ถูกวิธีอาจเสี่ยงเป็นโรค เรื่องน้ำหนักตัวเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายหลากหลายท่านค่ะ วิ่งหนีกันนะคะ ตามหาวิธีการควบคุมน้ำหนักค่ะ แต่มีหลากหลายวิธีเลยค่ะ ที่เป็นความเข้าใจที่ผิดและเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ นอกเหนือจากไม่ทำให้น้ำหนักลดแล้วเนี่ยยังก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพด้วยค่ะ เรามาลองดูกันดีกว่าค่ะว่า มีความเชื่ออันไหนบ้างที่เป็นความเชื่อที่ผิดค่ะ เริ่มจากไม่กินน้ำตาลนะคะ ไม่กินหวานค่ะ หาผลิตภัณฑ์ที่ให้ความหวานหรือว่าน้ำตาลเทียมนะคะ มาทดแทนเพราะคิดว่ารับประทานเข้าไปแล้วจะไม่อ้วนค่ะ แต่นั่นนะคะเป็นเพียงแค่รสชาติที่หลอกลิ้นของเราเท่านั้นค่ะ แต่หลอกสมองของเราไม่ได้นะคะ สมองของเราเนี่ยฉลาดมากเลยนะคะ สามารถแยกได้ค่ะว่าอันไหนเป็นน้ำตาลจริง อันไหนเป็นน้ำตาลเทียมค่ะ เมื่อร่างกายไม่ได้รับความหวานจากน้ำตาลจริงเข้าไปนะคะ สมองค่ะจะสั่งการให้ร่างกายเนี่ยอยากอาหารมากขึ้นค่ะ อยากกินอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ น้ำหนักไม่ลดแล้วยังเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานอีกด้วยค่ะ แป้งทำให้อ้วนค่ะ หลายคนเนี่ยนะคะ เลือกที่จะงดแป้งค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ แต่มันจะลดลงแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ร่างกายจะมีอาการโหยหาแป้งและน้ำตาลค่ะ ซึ่งจะเสี่ยงต่อการกินแบบไม่ยั้งเลยนะคะทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วรับไม่ทันเลยค่ะ พวกเราเนี่ยนะคะ ถ้าอยากลดน้ำหนักเนี่ยควรจะเลือกรับประทานอาหารที่ร่างกายดูดซึมได้ช้าค่ะจำพวกถั่วนะคะ กล้วยมะละกอค่ะ ข้าวซ้อมมือเส้นสปาเกตตี้ค่ะแต่ควรรับประทานไม่เกิน1ถ้วยนะคะ อาหารแป้งที่เราควรระวังค่ะจำพวกขนมปังขาวค่ะ แครกเกอร์ค่ะ มันฝรั่ง แล้วก็ข้าวโพดนะคะ อาหารเหล่านี้เนี่ยนะคะ จะเพิ่มน้ำหนักให้คุณแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะกินสลัดลดน้ำหนักนะคะ สาวๆหลายท่านค่ะ เลือกสลัดเป็นอาหารเพื่อควบคุมน้ำหนักค่ะ แต่ลืมไปนะคะว่าในน้ำสลัดเนี่ยนะคะ มีทั้งมายองเนส ทั้งไข่ ทั้งน้ำตาล ทั้งน้ำมัน ซึ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะ อุดมไปด้วยไขมันให้พลังงานสูงค่ะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะ ยังมีขนมปังอีกค่ะ มีกล้วยตาก มีมันฝรั่งอีกนะคะ ทุกอย่างเนี่ยนะคะทำให้เราได้รับพลังงานมากเกินไปค่ะ แถมบางท่านนะคะ กินแล้วไม่อยู่ท้องค่ะ ต้องไปหาอย่างอื่นมากินเพิ่มอีกนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ได้รับพลังงานมากเกินความจำเป็นค่ะ ผลไม้ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ เป็นความเข้าใจผิดของหลายคนค่ะ ที่คิดว่าการรับประทานผลไม้แทนมื้อใดมื้อหนึ่ง โดยเฉพาะมื้อเย็นแล้วเนี่ยจะช่วยควบคุมน้ำหนักได้นะคะ แท้จริงแล้วนะคะ น้ำตาลจากผลไม้เนี่ยถ้ารับประทานมากเกินไปเนี่ยนะคะ ก็ทำให้อ้วนได้เหมือนกันค่ะ แถมผลไม้บางชนิดนะคะ ยังทำให้ระดับน้ำตาลในร่างกายเนี่ยสูงปรี๊ดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไข่ค่ะ เงาะ มะม่วงสุก ลองกอง ลำไยเป็นต้นค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ ถ้าวันไหนค่ะเรารับประทานผลไม้ในปริมาณที่มากแล้วนะคะ วันนั้นเนี่ยเราก็ต้องลดอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลลงด้วยค่ะ เช่นข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเบาหวานก็จะตามมาค่ะ ส่วนผลไม้ที่ช่วยให้คุณผู้ชมช่วยควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักได้นะคะ ได้แก่ฝรั่งค่ะ ชมพู่แอปเปิลค่ะ สามารถรับประทานได้วันหนึ่งเนี่ยนะคะ ไม่เกิน 2 ผลเล็กค่ะ ก็จะทำให้ได้ประโยชน์แล้วไม่ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ อย่าลืมมาใส่ใจเรื่องการกินนะคะ กินของที่มีประโยชน์ค่ะ กินให้ถูกวิธีที่สำคัญนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของ GIFF News แล้วค่ะ กลับมาพบกับเราได้ใหม่ในช่วงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
GIFF News.